ถ้าเกิดเรามาพูดถึงพระเอกในโลกอนิเมะเนี่ยนะครับ พระเอกที่ตั้งใจ พระเอกเข้ม พระเอกมีความพยายามเป็นที่รักของคนทุกคน พยายามเพื่อจุดมุ่งหมายเนี่ย นั่นก็คือคุณลักษณะของพระเอกสายหลักใช่ไหมล่ะ แน่นอนว่าถ้าเกิดช่องเราเกริ่นมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราจะไปทางตรงกันข้าม มันจะมีพระเอกอีกสายหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าสายมารก็ได้มั้ง ก็คือพระเอกสายที่แบบว่าเฉยเฉยๆนะครับ ไม่ได้เต็มที่อะไรเท่าไหร่ ขี้เกียจเบื่อโลกไร้อารมณ์ แต่ว่าภายในเนี่ยเก่งมาก หรือว่าปัจจุบันสายนี้มันเป็นสายหลักแล้วนะ สายแบบ edgy เนี่ยสายมาดนิ่งๆ มันก็จะมีประมาณสอง type แยกๆกันนะ ก็คือเย็นชาไปเลย cool ๆกับเฉื่อยชาครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาเฉื่อยชานะ ชื่อคลิปก็คือเจ็ดอนิเมะพระเอกเฉื่อยชาเบื่อโลกไร้อารมณ์ทำตัวขี้เกียจแต่จริงๆแล้วโคตรเทพจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะ มาที่เรื่องแรกดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงพระเอกแนวแบบเบื่อโลกเบื่อโลกเฉื่อยชาเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับทุกคนจะนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องแรกเลยนั่นก็คือเรื่องเฮียวกะปริศนาความทรงจำขวัญใจของเรานั่นเองขวัญใจผมนี่แหละ คือเรื่องเฮียวกะเนี่ยก็เป็นเรื่องราวแนวเรื่องลี้ลับ เรื่องลึกลับของยอดนักสืบในรั้วโรงเรียนนะที่พระเอกของเราเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่มาดตามหัวข้อของวันนี้แบบสุดๆอ่ะชายหนุ่มนักเรียนมปลายสายขี้เกียจเฉื่อยชาเบื่อโลกเลย มีคติประจำใจคือการประหยัดพลังงานครับทำอะไรก็ได้แต่ขอประหยัดพลังงานไว้ก่อนก็เลยตั้งเป้าหมายว่าจะใช้ชีวิตธรรมดาเรื่อยๆเปื่อยๆไปวันๆแต่ไม่ได้หรอกนะครับเป็นพระเอกนี่นาพี่สาวสุดที่รักเนี่ยก็วานให้ไปดูแลชมรมวรรณกรรมที่พี่สาวเคยอยู่ให้ไงเพราะไม่มีสมาชิกและชมรมจะถูกยุบตอนแรกเนี่ยก็กะจะไปชิลที่ห้องชมรมนั่นแหละนะเพราะว่าตัวเองเป็นสมาชิกคนเดียวใช่ไหมล่ะแต่ว่าไม่เป็นอย่างนั้นไงเพราะว่าไปเจอนางเอกของเรื่องเนี่ยก็อยากจะเข้าชมรมนี้เหมือนกันมีปมกับชมรมเป็นหญิงสาวขี้สงสัยใช่ไหมล่ะที่พาพระเอกไปเจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมายปริศนาคดีต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมีปัญหาอะไรก็มาให้พระเอกนี่แหละคอยสืบสวนใช่ไหมล่ะใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยที่เก่งมากในการวิเคราะห์คาดการณ์ไหวพริบปฏิภาณอะไรทุกอย่างที่นักสืบควรจะมีเนี่ยพระเอกเรื่องนี้มีหมดครับถึงแม้ปกติจะทำตัวขี้เกียจขี้เกียจเฉื่อยชาไปวันๆก็ตามนะแต่พอเอาจริงแล้วเนี่ยโอ้โหคดีไหนไม่มีพลาดอ่ะโคตรอยากให้มีภาคต่อเลยที่พูดจากใจเลยนะ ต่อมาดีกว่านะครับพระเอกเรื่องนี้ก็เฉื่อยชาขนาดแท้เหมือนกันนะมาดนิ่งๆแบบเอื่อยๆอ่ะพูดเหนื่อยๆนั่นก็คือเรื่องเอาโนอาซีโร่ครับเป็นสายฉลาดเหมือนกับเรื่องเมื่อกี้นี่แหละแต่อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวสเกลที่ใหญ่กว่าแต่ว่าเป็นนักเรียนเหมือนเดิมนะใส่กันคาบดวงดาวเลยมีปัญหากันใช่ไหมล่ะระหว่างชาวโลกกับชาวดาวอังคารทำสงครามกันแต่ว่าสงครามก็ยุติลงเพราะว่า gate ที่เชื่อมเนี่ยที่วาร์ปไปวาร์ปมามันพังพอมันไกลเกินไปกว่าจะรบกันต้องแบบใช้เวลานานก็เลิกรบซะเลยกลายเป็นสันติสุขแบบชั่วคราวนะครับแต่ว่าสันติสุขชั่วคราวเนี่ยก็พังทลายลงเพราะว่าเจ้าหญิงดาวอังคารที่แบบโลกสวยมากๆนางนี้เนี่ยอยากจะเดินทางไปยังโลกไงจะมาเชื่อมสัมพันธ์ทำไมตรีใช่ไหมล่ะหาตีในโลกชัดๆพอมาทีนี่หนีหัวซุกหัวซุนเพราะว่าโดนลอบฆ่าใช่ไหมล่ะเหตุผลทางการเมืองอะไรก็ว่ากันไป หาเรื่องก่อสงครามแท้ๆ แล้วก็หาเรื่องให้พวกพระเอกด้วยครับ เพราะว่าตอนหนีเนี่ยก็หนีมาพึ่งกับพวกพระเอกใช่ไหมล่ะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยพระเอกก็เป็นแค่นักเรียนธรรมดานี่แหละ ใช้ชีวิตธรรมดาถึงแม้จะเรียนดีฉลาด แต่ก็ทำตัวเบื่อทุกอย่างนะครับ อยู่ไปวันๆ ซึ่งก็ตรงตามหัวข้อของวันนี้นะ ซึ่งพอมีเจ้าหญิงมาขอพึ่งเนี่ย เป็นใครใครก็ต้องช่วยทั้งนั้นแหละนะครับ พระเอกเนี่ยก็ต้องเอาจริงเลย ตามสไตล์ของคนฉลาดนะครับ แรกๆก็วางแผนนี่แหละว่าโอ้ยลบอย่างนี้ต้องทำยังไงยังไง หลังๆไม่วางแล้วหวดอย่างเดียว บินไปหวดเองเลยด้วย โชว์เทพ ถือว่าโอเคอยู่นะ ลองไปหาดูแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นตำนานเลยเรื่องนี้ ส่วนจะเป็นตำนานในแง่ไหนก็ลองไปดูแล้วกัน ใครเคยดูแล้วก็พิมพ์บอกหน่อย ถือว่าแชร์แชร์ให้คนที่ยังไม่เคยดู ต่อมาดีกว่านะครับ มาที่เรื่องต่อมาดีกว่า อันนี้เป็นอดีตกัปตันของพวกเรานะครับ แต่ตอนนี้แม่งทรยศไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องยาฮาริครับ กะแล้วชีวิตในวัยเรียนของผมไม่สดใสเลยสักนิด แต่จริงๆแล้วสดใสนะ เพราะว่ามีสาวมาหลงเยอะมากเลย คือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องดังนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเคยดูกันหมดแล้วนั่นแหละ พระเอกของเรื่องนะครับเป็นชายหนุ่มที่ตอนแรกเนี่ยไม่สนใจเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับ หลังจากที่เคยโดนหักอกไปเมื่อครั้งสมัยเรียนมต้นใช่ไหมล่ะ พอมปลายก็เลยแบบเขวไปเลยเป็นคนละคนนะครับ ไม่เข้าสังคมไม่สนใจเรื่องความรักเบื่อโลกทำตัวเฉื่อยชาล้วงกระเป๋าเดินเท่ๆมีมาดเหมือนกัน ตรงตามหัวข้อของเราไหมก็คือตรงมากนะ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยอุดมคติคืออยากเป็นหมีใช่ไหมล่ะอยากจำศีลคือเฉื่อยชาขนาดไหน คิดดูแล้วกันนะ แต่ยังไงก็ต้องเอาจริงเอาจังบ้างแหละเพราะเป็นพระเอกของเรื่องนะครับโดนอาจารย์สุดที่รักเนี่ยบังคับให้ไปเข้าชมรมประหลาดใช่ไหมล่ะชมรมช่วยเหลือคนที่จะคอยช่วยเหลือเหล่านักเรียนที่มีปัญหาอะไรกันมาก็มาปรึกษาชมรมนี้ พระเอกเนี่ยก็ต้องเอาจริงแก้ไขปัญหา ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะนึกว่าแบบพระเอกเนี่ยแบบกลางๆใช่ไหมล่ะแต่พอเดินเรื่องไปเนี่ยโอ้โหพระเอกนี่มันฉลาดกว่าที่คิดนะ เก่งมากแก้ไขปัญหาอะไรแต่ละอย่างนี่แบบส่งมาที่ชั้นชั้นรับไปเองนะครับแข่งขันกับประธานชมรมสาวสุด perfect ขวัญใจของเราทุกคน คนดูด้วยนะ แข่งกันว่าใครจะแก้ไขปัญหาได้เยอะกว่ากัน ถือว่าดีนะ แล้วมันจบในตัวด้วยสามซีซั่นมันมีอนิเมะน้อยมากนะ ที่ทำมาจาก light novel แล้วจะจบในตัวเนี่ยผมแนะนำเลยใครยังไม่เคยดู ลองไปสัมผัส ต่อมาดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นพระเอกสายเฉื่อยๆชาๆแล้วเก่งๆเทพๆเนี่ย มันจะขาดเรื่องนี้ไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือเรื่อง Classroom of the Elite ห้องเรียนเฉพาะคนยอดคน คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องในตำนานเลย คนชอบกันเยอะมาก ผมก็ชอบเหมือนกัน เป็นเรื่องราวในโรงเรียนที่เป็นยอดคนจริงๆ ตามชื่อเรื่องนั่นแหละ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่โรงเรียนธรรมดานะครับ เป็นโรงเรียนที่ว่ากันว่าเข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยยากมากกว่าจะเข้ามาได้ แต่พอเข้ามาแล้วก็อยู่ยากด้วย แต่สิ่งที่ได้กลับไปเลยก็คือ ถ้าเกิดเรียนจบจากที่แห่งนี้ไปได้เนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนในอนาคตที่อยู่ยากก็เพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยการแข่งขันมันสูงมากนะ มีการแบ่งชนชั้นระหว่างห้องแล้วก็แบ่งระหว่างชั้นอีกให้มาแข่งขันกันห้องกากๆนี่คือแบบอยู่กากๆไร้อนาคตเลย ซึ่งพระเอกเนี่ยตอนแรกก็อยู่ห้องกากๆนี่แหละตามหัวข้อของเราไปสุดๆเฉื่อยชาทำตัวไร้อารมณ์ดูเบื่อโลกพระเอกเรื่องนี้นี่มีครบ ซึ่งมันเข้าทางผมเลยนะ มาเรียนตอนแรกนี่ถึงแม้จะเก่งเจ๋งก็ตามนะครับมีความสามารถที่ไม่สามารถคาดเดาได้อะคือมันทำตัวลึกลับอะนะครับมาเรียนแซงทำเป็นคนธรรมดาธรรมดาสอบได้ครึ่งหนึ่งทุกวิชา ได้ห้าสิบคะแนนหมดเลยไปเรียนก็ไปเรียนอยู่ห้องท้ายๆนะครับทำเหมือนไม่อยากจะมาเรียนอะไปเรื่อยแต่พอมีกิจกรรมอะไรที่ต้องแข่งขันหรือต้องแสดงความสามารถเนี่ยนะครับมักจะแบบโชว์เทพให้คนดูดูเสมอในเรื่องเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังใช่ไหมล่ะทำตัวลึกลับเราเป็นคนดูเนี่ยเราเห็นหมดเลยว่าโอ้มันชักใยคนอื่นเป็นเครื่องมือใช่ไหมอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างงี้ชอบจริงๆนะพระเอกสายที่แบบชอบทำตัวลึกลับอย่างนี้เนี่ยซีซั่นสองก็ฉายไปแล้วด้วยใช่ไหมถ้าเกิดใครดูแล้วก็ลองเม้นบอกหน่อยแล้วกันนะว่าดีเปล่าผมยังไม่ได้ดูเลยนะ ต่อมาดีกว่านะครับ อันนี้เป็นแนวสงครามบ้างดีกว่า ก็คือเรื่องนี้เลยครับ ไปคัดมาแล้ว เนจิมากิเซเลเซนคิเทนเคียวโนอัลเดรามิน อ่านอย่างนี้ป่ะ เดี๋ยวขึ้นไปให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของพระเอกชายหนุ่มตอนแรกเนี่ยทำตัวเหมือนจะไม่อยากทำอะไรเลยนะครับทำตัวขี้เกียจปลีกวิเวกไปวันๆนอน ตรงตามหัวข้อของวันนี้อีกแล้วมะเร็งดีแท้ ซึ่งจะบอกว่าไม่ทำอะไรก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วกำลังรอโอกาสอยู่ใช่ไหมล่ะ เป็นอัจฉริยะเลนกายเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่เฉื่อยชาเท่าไหร่หรอกนะเรื่องนี้ แต่ว่ามันมันมีนิดๆแต่ออกความเป็นเบื่อโลกเยอะมากไม่สนใจสิ่งรอบข้างนะครับรักสงบไม่ชอบสงคราม แต่อยู่ในยุคสมัยที่มีสงครามเยอะใช่ไหมล่ะก็เลยต้องมาเป็นทหารคนข้างชาติก็เยอะเหมือนกันแต่พระเอกเนี่ยไม่ใช่สายนั้นเลยแต่ในเมื่อเป็นพระเอกแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องเข้าร่วมกับเขาใช่ไหมล่ะก็ไปเตรียมทหารไปเป็นทหารอะไรกันไปเข้าโรงเรียนสอนเป็นทหารพระเอกเนี่ยก็แบบคะแนนดีใช่ไหมล่ะก็ได้เป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยหลังจากนั้นก็โชว์ความสามารถโชว์เทพฉลาดคุมหน่วย วางแผนทำภารกิจถือว่าดีนะแต่จริงๆก็จำเนื้อเรื่องแทบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าดูไปนานมากแล้วดูตอนออกใหม่ๆเลยเรื่องนี้ทันดู มาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวแนวฮาเลมรั้วโรงเรียนแฟนตาซีครับคุเซนมาโดชิโคโฮเซโนเคียวคังก็เป็นเรื่องราวแนวโลกสมัยใหม่นะออกความไซไฟนะครับมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามีปีศาจมาบุกโลกพวกแมลงยักษ์ใช่ไหมมีเกาะอะไรต่างๆทำให้มนุษย์เนี่ยก็ต้องหนีขึ้นมาอยู่บนเมืองลอยฟ้าแทนมีการใช้ทักษะการต่อสู้บนท้องฟ้าใช่ไหมซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็เป็นชายหนุ่มมาเท่เย็นชาเบื่อโลกตามหัวข้อของวันนี้นะครับชายหนุ่มที่มีอดีตไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ได้รับมอบหมายมาให้ดูแลทีมของเหล่าสาวๆกลุ่มนี้ที่ไม่เอาไหนที่จะบอกว่าไม่เอาไหนเต็มที่ก็ไม่ได้นะเพราะว่าต่างคนเนี่ยก็ต่างมีความสามารถเฉพาะตัวใช่ไหมมีความฝันมีความต้องการอะไรของตัวเองกันอยู่แล้วแหละแต่ก็มีข้อด้อยเยอะเหมือนกันครับบางคนเก่งนะแต่ว่าประลองต่อสู้กับคนอื่นไม่ชนะเลยอ่ะซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้รับมอบหมายมาให้ดูตรงจุดนี้นี่แหละมาคุมทีมนี้นะครับต้องใช้ความสามารถของตัวเองความนิ่งความเป็นพระเอกความคูลเนี่ยมาดึงความสามารถของเหล่านักเรียนหญิงต่างๆเหล่านี้ให้ดีมากยิ่งขึ้นไปนะครับแน่นอนก็แนวฮาเลมทั่วไปนั่นแหละนะครับสาวๆดีๆพระเอกตรงตามหัวข้อของวันนี้เฉื่อยชาไร้อารมณ์ของพระเอกเข้ามาดูแลเนี่ยทีมก็ดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหมล่ะพรสวรรค์เปล่งประกายมันก็ทั่วไปนะครับเก่าแล้วลองไปหาดูแล้วกันถ้าเกิดใครอยากหาแนวนี้ดูอยู่นะ เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยผมก็ถือว่าตรงตามหัวข้อจนไม่รู้จะตรงยังไงแล้วคือมันเฉื่อยมากแต่ฉากหลังเนี่ยโหดก็คือพระเอกจากเรื่อง Darker Than Black ครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแนวที่มีความเป็นแฟนตาซีนะมีพลังคนในโลกเนี่ยก็จะมีการใช้พลังมาต่อสู้กันแต่ก็ไม่ได้แพร่หลายนะครับจะแบบในวงแคบๆอ่ะมีไม่กี่คนหรอกนะครับที่จะรู้เรื่องนี้ก็ประมาณพวกพระเอกนี่แหละที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ใช่ไหมหรือไม่ก็ศัตรูคนระดับสูงหรือว่าพวกองค์กรอะไรกันพวกระดับสูงเนี่ยจะรู้หมดเรื่องว่ามีพลังอยู่ในโลกใบนี้ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับก็ ฉากหน้าทำตัวเป็นนักเรียนมหาลัยธรรมดาธรรมดาเฉยๆนะคือมันเฉยเกินเรื่องเนี้ยมันไร้อารมณ์มากชีวิตปกติเนี่ยแต่ที่แตกต่างจากเรื่องที่ผ่านมาข้างบนเลยก็คือที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแบบถึงเฉื่อยชาแต่ก็มาดพระเอกใช่ไหมล่ะแต่เรื่องนี้เนี่ยไว้ใจไม่ได้ครับหน้าตาดูไว้ใจไม่ได้มากไร้อารมณ์แต่ว่าฉากหลังที่ทำงานเนี่ย active มากนะครับเป็นคนที่ทำพันธสัญญาเหมือนกันมีพลังก็ทำงานในด้านมืดนี่แหละนะครับเป็นทีมมือสังหารที่จะคอยจัดการปัญหาต่างๆคือต่างจากหน้าฉากมากนะหน้าฉากนี่เป็นหนุ่มมหาวิทยาลัยธรรมดาทำตัวเฉยๆซึ่งถ้ามีเรื่องไหนตรงตามหัวข้ออีกก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปลองดูนะวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ